ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ จะมาแพ็คของนะครับให้คุณพี่ ประวิทย์นะครับ ก็เป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่น เจริญพรยันสวนนะครับของหลวงปู่พัฒน์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแพ็ค กันเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับก็ ใช้นะครับบับเบิ้ล กันกระแทกนะครับ ห่อ เหรียญไปก่อนนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ ใช้เทปใสนะครับปิด โอเค จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามา ปิดกล่องกันเลยนะครับ พับกล่องมา พับ4มุมเลยครับ พับตามรอยที่ มันจะมีรอยอยู่นะครับกล่องตัวนี้ เสร็จแล้ว นะครับก็ นำเทป กาวนะครับมาปิด พออยู่ก่อนนะครับปิด เสร็จแล้วก็ตัด เลยนะครับ ต่อไปก็พลิกมานะครับ แล้วก็ หัก กล่องออกนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ นำเหรียญนะครับที่เรา จะแพ็คส่งคุณพี่นะครับ มาใส่เลยนะครับแล้วลองนี่นะครับ เวลาแพ็คนะครับ ก็พยายามอย่าให้เหรียญขยับนะครับ ก็ เราจะใช้นะครับเทปกาวนะครับ เทปกาวนะครับยึด ปิดกับเหรียญแล้วก็ปิดกับกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนขนส่งเราไม่รู้นะครับว่า พนักงานขนส่งเขาจะโยน ของของเราอาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้เราก็ปิด เพื่อป้องกัน การกระแทกนะครับ ปิดให้แน่นให้ชิดติดกับกล่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวปิดอีกสัก ทำเทปใสมาปิดอีกสัก ชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่แล้ว น่าจะอยู่แล้วโอเค โยนไม่ขยับแล้วนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวซีล ปิดกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้เทป กาวเหมือนเดิมนะครับ ปิดลงไป เสร็จแล้วก็ดึง รูปเทปกาวกับกล่องหน่อย ดึงยาวมาพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็ตัด สำหรับมือใหม่นะครับถ้ายังไม่ ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับไม่ต้องซื้อหอยโข่ง มาตัดนะครับ แบบวิธีนี้ก็ง่ายดีนะครับประหยัด นี่นะครับแล้วก็ ห่อไปสักรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ตัด แล้วก็ลูบ เทปกาวหน่อยนะครับเทปกาวให้ติดกับ กล่อง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้ว เราก็จะนะครับติดที่อยู่ ลงไปนะครับนี่ประมาณนี้นะ แกะยากหน่อยนะครับตัวนี้มันไม่มีขอบเลย ลอกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวติด กันไปเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะจัดส่งให้คุณพี่ประวิทย์ เลยนะครับ